เหลือง สีน้ำตาลหรือสีดำเกาะอยู่ที่ตัวฟัน ก่อนอื่นนะคะเราต้องมาทำความรู้จักกับหินปูนกันก่อนนะหินปูนนะคะหรือศัพท์ทางการแพทย์จะเรียกว่าหินน้ำลายซึ่งศัพท์ทางการแพทย์แพทย์ก็ไม่เรียกนะ <laughs> แพทย์ก็เรียกว่าหินปูนเหมือนกันนะคะหินปูนเนี่ยค่ะมันเป็นคราบนะคะแข็งๆสีเหลืองสีน้ำตาลหรือสีดำเกาะอยู่ที่ตัวฟันมีทั้งส่วนที่อยู่เหนือเหงือกแล้วก็ใต้เหงือกเลยนะคะซึ่งการที่หินปูนมันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยถามว่ามันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการที่มีคราบจุลินทรีย์หรือว่าถ้าเราเคยดูโฆษณายาสีฟันเขาจะเรียกว่าคราบพลักนะคะคราบพลักเนี่ยแหละค่ะมันอยู่ที่ตัวฟันซึ่งมันเป็นเชื้อโรคที่อยู่ในช่องปากของเราอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะมีคราบอาหารที่เราแปรงออกไม่หมดอยู่สะสมรวมกันนะคะถ้าเราแปรงได้ดีแปรงหมดไปทุกวันทุกวันเนี่ยค่ะมันจะเป็นแค่คราบนิ่มๆนะคะที่สามารถจะแปรงขัดถูไปได้แต่พอเราแปรงได้ไม่หมดนะคะซึ่งในช่องปากของเราอ่ะมันจะมีน้ำลายอยู่แล้วถูกไหมมันก็จะมีตะกอนในน้ำลายนะคะมีตะกอนแร่ธาตุในน้ำลายเนี่ยมาตกตะกอนแปะอยู่ที่ตัวฟันซึ่งไอ้ตะกอนเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือแคลเซียมมาตกตะกอนแปะอยู่กับคราบที่เราแปรงออกไม่หมดแรกๆมันก็จะยังค่อยๆก่อตัวทีละเล็กทีละน้อยนะคะจนเวลาผ่านไปนานๆเนี่ยคราบเนี้ยมันก็จะจับตัวแข็งขึ้นพอแข็งมากๆเนี่ยก็จะแปรงไม่ออกแล้วนะคะเวลามาให้หมอขูดหินปูนเนี่ยก็ยังแข็งมากๆเอาออกยากมากๆเลยในหินปูนเนี่ยนะคะมันเป็นแหล่งรวมของเชื้อโรคนะคะเป็นแหล่งที่มีเชื้อโรคที่จะปล่อยสารพิษเนี่ยไปทำร้ายเหงือกและอวัยวะรอบๆฟันของเรานะคะมันก็จะทำให้ตัวเหงือกนะคะอักเสบบวมแดงแปรงฟันมีเลือดออกมีกลิ่นปากนะคะยิ่งถ้าเกิดว่ามีหินปูนสะสมมากขึ้นนะคะผิวฟันก็จะขรุขระมากขึ้นนะคะพอผิวฟันขรุขระเนี่ยหินปูนใหม่ก็ยิ่งมาสะสมได้มากขึ้นไปอีกนะคะเชื้อโรคก็จะปล่อยสารพิษไปทำร้ายเหงือกขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะก็จะทำให้เอ็นยึดรอบเหงือกนะคะเกิดเป็นร่องลึกปริทันต์ทำให้เรายิ่งทำความสะอาดยากนะคะจนในที่สุดเนี่ยเชื้อโรคมันก็ลุกลามออกไปไปทำลายกระดูกเบ้าฟันทำให้กระดูกเบ้าฟันละลายตัวนะคะเราจะสังเกตได้จากการที่มีภาวะเหงือกร่นและฟันโยกนะคะซึ่งเมื่อกระดูกเบ้าฟันละลายตัวไปมากๆฟันก็จะหลุดไปในที่สุดนะคะก็จะทำให้เกิดกลายเป็นโรคเหงือกโรคปริทันต์หรือว่าโรครำมะนาดค่ะ ทีนี้พอเรารู้ว่าเจ้าหินปูนเนี่ยมันร้ายกาจมากขนาดนี้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องจัดการมันนะคะเดี๋ยวหมอจะบอกทางวิธีป้องกันไม่ให้เป็นโรคเหงือกด้วยแล้วก็จะบอกวิธีรักษาของโรคเหงือกด้วยนะคะทีนี้เนี่ยวิธีการป้องกันที่จะไม่ให้เกิดอาการที่ว่ามาทั้งเหงือกอักเสบบวมแดงแปรงฟันมีเลือดออกเหงือกเป็นหนองต่างๆนานาเนี่ยค่ะวิธีป้องกันก็คือการแปรงฟันให้ถูกวิธีแปรงฟันให้ทั่วถึงใช้ไหมขัดฟันเป็นประจำทุกวันนะคะอันเนี้ยหมอเคยทำคลิปสอนแปรงฟันสอนใช้ไหมขัดฟันไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราสามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปนั้นได้นะคะส่วนวิธีการจัดการกับเจ้าหินปูนเนี่ยค่ะก็คือการขูดหินปูนนะคะเราจำเป็นจะต้องขูดหินปูนเป็นประจำทุกๆ6เดือนหรือว่าปีละ2ครั้งนั่นเองนะคะ เสียเงินน้อยๆในการขูดหินปูนเพื่อเป็นการป้องกันโรคเหงือกค่ะ ดีกว่าไปเสียเงินแพงๆแล้วก็เจ็บเยอะๆในการรักษาโรคเหงือกที่เป็นลุกลามใหญ่โตแล้วนะคะ การขูดหินปูนเนี่ยไม่แพงเลยนะ อยู่ที่ประมาณสัก 600 ถึง 900 บาทนะคะ แต่ละที่อาจจะมีความแตกต่างกันไป จะไปที่ไหนก็ลองตรวจสอบราคาก่อนนะคะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย